เรามาลองแต่งเพลงสดเกี่ยวกับหอยดูไหม
เอาที่ล่ะเอาแบบเป็นแบบ
เออ
อาร์ แอนด์ บี หรืออีสานหรือว่าจะเป็นสตริงหรือจะเพื่อชีวิต
อีสานอีสานขึ้น
อีสานแบบซีบาร์บ่
แมนขึ้นขึ้น
เศร้าๆหอยเสา
เป็นหอยเสา หอยเสา
อ่านางค่อยหอยเสา
หอย นั่งค่อยหอยเสาบ่ซั่นกะน้ำตาหอยน้อยไหม
น้ำตาหอยน้อยคือไว้พลาเดเจอของไง
เออน้ำตา แมน
น้ำตาหอยน้อยนั่งคอยคนเคยเคียงไกลวาสนาหอยบ่ใหญ่ได้นั่งให้ผู้เดียวลำพังน้ำตาหอยน้อย
หอยน้อย
มันเริ่มลอยย้อยไหลลงเป็นทางเฮ็ดจังไดน้อสิได้มีหวังได้เจอคนดังคือคนหอยใหญ่
กับ
ไม่ต้องอันนี้อันเมื่อกี้ดีแล้วใช้ไม่จบที่กูเลยจบที่กูดีกว่า
ตูน เบิ่งจบแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทุกคนทุกคนนะครับผมดูแล้วนะครับผมหากชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมตรงนี้นะครับผมกดไลค์กด subscribe ตรงนี้นะฮะแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นนะครับผมของทางช่อง One Playground นะครับผมไปเลยครับคลิกเลยครับไปไหมไปไหม
พูน
ไปไหมพูน
วันเพกาวอยู่พุ่น
พูนโอ้
แล่นท่านมันบ่ล่ะพุ่น
คือบอกคือผู้เฒ่าแต่ว่าเพเก่าอยู่พุ่น
โอ้นเพกาวนั่นหาลาละ
พูนเพกาวพุ่นพูน
พุ่นลาเพกาวพุ่นบู๊
ลาไปเบิงเพกาวก็น่ะลูกพุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นแล่นไปเบิงลูกไป
ย พุ่นพุ่นไปเบิ่งพุ่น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  บุ้ย
ไปแม่
บุ้ย
บู ย